ไส้กรอกอีสานแบบนี้ ขิงแบบนี้ กินจังใดให้เป็นตะถือขั้นแขว <laughs> อ๋อ น้ำจิ้มหวด โอ้ย อุ้ย เนาะอ้าว คนสกลกสนล้นก็เป็นจังซี่ล่ะจ้าพี่น้อง ซุ่มซ่ามค่ะ อือ สวัสดีจ้าพี่น้องทักทายวันพุธกับเจยสาวอีสานจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอหนองพอกนอกเขตเทศบาลทักทายกับเมนูไส้กรอกอีสานนั่งกินค่ะ <laughs> ทางบุรีรัมย์เขาเจ้าเฮ็ดลูกชิ้นยืนกินแม่นบ่เจยพากินไส้กรอกอีสานนั่งกินค่ะกับบรรยากาศข้างหลังสดชื่นสดชื่นค่ะ ก่อนกินถั่งเช่าหนึ่งแคปซูลเพื่อสุขภาพและผิวพรรณที่ดีจากภายในสู่ภายนอกนะคะสามสิบแคปซูลเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทโปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งยังมีอยู่ค่ะ ไม่ได้แนะนำมาหลายคลิปแล้วนะคะคลิปนี้ขอแนะนำเด้อ โกเซรั่มซื้อหนึ่งแถมหนึ่งก็ยังมีอยู่ค่ะกันแดดซื้อหนึ่งแถมหนึ่งก็ยังมีอยู่ค่ะสั่งคลากันได้นะคะหลอดละเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะของลาโนเพลนะคะ กินบาน บุ้ยมีการหวนมาแล้วอันนี้คือแบบ น้ำจิ้มแบบว่า และดูแบบมิส้มเล็กๆน้ำจิ้มเหนียวๆ กิ๊บเก๋เนาะ แซ่บ ผักซีลาว แบบว่า ขันโมเมนต์อยากกินแบบ เป็นนั่น กิ๊บเก๋ขึ้นมากอะมีขิง ถ้าต้องเสียบทางนี้มันจังสิสีงาม ขิงแบบนี้ เอา มีขิงมีไส้กรอกอีสานมีน้ำจิ้มลูกชิ้น อืม แซ่บ ดิปปิ้ง บ่กินเป็นเมียงเพราะว่ามันน่านเบิด มันคำใหญ่เกิน จะกินแบบว่า ไส้กรอกอีสานแบบนี้ ขิงแบบนี้ กินจังใดให้เป็นตะถือขั้นแขว <laughs> อืม น้ำจิ้มลูกชิ้นตาชัยโยค่ะ ไส้กรอกอีสาน ซื้อกับ แม่ค้าที่ออสเตรเลียค่ะ มะนาวอ่อยบ่วะ อ่ะ ฮะล่ะ ค่ะ ถ้าใส่กรอกหน่วยหน่อยๆซื้อกับอีกผู้หนึ่งคันใส่กรอกหน่วยยังไงซื้อกับอีกผู้หนึ่ง เยอะ <laughs> เจอนะเยอะ ค่ะ อืม จ้า บ่กินกระเทียมสดเพราะว่า มันเผ็ด พริกสดก็ไม่ใส่เดี๋ยวกินได้ไม่เยอะค่ะ ที่ให้อาหารนกค่ะ ข้างล่างจะเป็นที่ให้อาหารนกแบบกินเอ่อเมล็ดพืชผัก ข้างบนจะให้อาหารนกที่กินเนื้อสัตว์กะสิซื้ออัน หมูบดมาแต่ว่าอันนี้ บ่ทันได้ซื้อเม็ดเมล็ดพืชพืชผักมาให้มันดอก บ่ทันมีฟีลลิ่ง <laughs> แล้วทั้งเฮือน ให้ตลอดค่ะให้หมูสับ นกบางชนิดกินเนื้อสัตว์ นกบางชนิดก็กินพืชผักค่ะ อ๋อ ซื้อมาค่ะ ตอนแรกเพื่อนบ้านนั่นเพื่อนเพื่อนเฮ็ดมาให้เป็นของขวัญเฮาก็เกรงใจเพิ่นเฮาก็เลยเอาเงินให้เพิ่นเอาเป็น gift voucher ให้ บัดที่นี่ เพิ่นก็เลยเอาไปเฮ็ดให้ใหม่แบบมีขาตั้งมีหยังแบบมีบันได มีรางน้ำ พวนกิ๊บแก่เนาะพวนบินมาละนก เว้ย รักษาเตี๋ย <laughs> อันมื้อเช้าตื่นมา เพจใด เอาคลิปไปลง บ่มันเอาคลิปไปลงเอาข่าวไปลง จักลงอีหยังแต่ละอัน เฮือนได้อัน ไม่ข่าวเถือไปลงเฮือนน่ะช่วยเด้อค่ะเฮือนน่ะช่วยเอาไปในรถ ค่ะ เฮาเลยอยู่ซื่อๆเขาเจ้าก็เอาข่าวเฮาไปเขียน บ่ได้อยากเป็นกระทรงกระแสเด้อค่ะ นั่นล่ะ นี่ซื้อของเทิง คือจังบาร์บีคิวอะเนาะ ครับ อืม อยากน้ำบ่ จัดเลยพี่น้องจัดเลย ค่ะ ตบท้ายเด้ออิ่มแล้วเด้อ หวาน ง่ายๆเลยเด้อเนี่ย <laughs>